สวัสดีครับการพัฒนาขึ้นก็เอาชีวิตรอดใน ในสาม ไม่ได้อะไรแหละ ก็มีคนขอมาเยอะมาก เอ้ยแค่คนเดียวแหละ ก็มาเล่นนะ อ่า ขอคราฟของครับ นี่ <laughs> ขอทำกันอะไรบางอย่างกัน มันกระตุกจังอะ นี่ ปิดเข้าไป ปิดลาก โอ้โห ไปหมดแล้ว อ่า ตา อืม โอ้โห ลืมเปิด เออ ห้าห้าห้า โอเค อืม มันเกมดิ อืม ออกไปทำไม เลเวล ระดับ นี้ บอกไว้กัน ยังเป็นไปได้ เราได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เตียงนอน นี่ เตียงนอนหรู นี่หรูสุด นี่ นี่ อ้าวช่างเถอะ S E T เอาหมดแล้ว นอนสิครับ เขียวว่าจะสปอร์ไว้ได้นะ ต่อไปไปเอาชีวิตรอดกัน นี่ ไปกันเถอะ นอกแต่ละโอ้โหชีวิต เฮ้ยมันคอภัย เก็บสิครับมัวรออะไรตูม อ่าไปต่อ เฮ้ยนี่มันที่ไหนเดี๋ยวไปกัน อืม อ่า นี่ โอ้โหอะไรจะสุดยอดไม่เอาแม่ง เอออันนี้ดีกว่า แต่แล้วมั้ง ไปต่อ แหลกแหลก อืม อะไรจะดีขนาดนี้ อือหือ เออลืมลืมลืมต้องใช้อันนี้ ขวานก็ไม่ได้เอามาชิบหาย ชีวิต ก็ทำหวังตรงนี้ดีกว่าอ่า นี่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวถ้าขุดเหมืองนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาชีวิตรอดที่มินิเกมกัน โอเคเสร็จแล้ว <laughs> เร็วเร็วจัดเร็วจัด โอเคเดี๋ยว อ้าวมาจากเซิร์ฟใครอ๋อเซิร์ฟตัวเองนี่หว่า โอเค อืม ต้องล็อกอินอีก โอเค เดี๋ยวไปแว้นกัน ฮะ ฮ่าฮ่า โอเค เดี๋ยวเข้าไปกัน ฉัน โอ้ เยอะชิบหาย หาทอดสดกันจัง <laughs> พิมพ์ผมดิ ชื่ออะไร อืม เฮ้ย ว่างพอดี เข้าไปเลย กดไปดิ อ้าว ค้าง คอยมั้ง ใช่ใช่ใช่คอย เฮ้ย สวัสดีครับ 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 <laughs> อืม มองหาเรื่องเหรอ <laughs> ใครนัก วี ไอ พี อย่าออก โอ้ สีแดงกันทั้งนั้นเลย สีเขียว อืม โอ้โห อันนั้นก็ไข่หน้า โอ้ สุดยอด สุดยอด ใครไถนาไม่ได้ บ้าแล้ว อาเชิบ นี่ ขอแล้วกันนี่นี่นี่เอาเอาเอา โอ้โหยิงกันขนาดนั้นไม่เอาละ เอาไม่เหล็กไหมเนี่ย อืม มันจะพอพอ ขอบล็อกเอ้ยขอ ขอดิ ขอ ไม่รู้นะจะจะแหลกไหม อืม โอ้โหไปทันโคตรเร็ว เร็วสุดๆใจเย็นนะเฮ้ย นี่ ขอกลับทำอะไรสักนิดนึงแป๊บ นี่ ต้องเก็บทองห้าอันละอ้าวไม่เก็บแล้ว นี่ ได้เราเป็นแบบชีวิตชีวามาจาก <laughs> เอาตีอยู่อีกเออสี่คนสี่ฮะ อะไรนะ ไปแล้ว สีแดง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำไว้จำไว้ นี่ มันต้องมีเนียนเฮ้ย คือไม่มีเนียนเปิดไม่ได้เอามาแล้วตกใจ โอ้โหแม่งขุดก็มาเลยกูบอกจะทำกับดัก ห้า ไปแล้ว สีเหลืองกับสีนี้ เรามาคอยดูผลกันจะมีคนติดกลับไหม โอ้โห ติดแน่ๆไม่ติดแน่ๆ เออ ชิบหายอ๋อไปแล้ว ฮะฮะ อืม เราไปช่วยเขา เสียใจด้วยเพื่อน ชิบหายแล้ว ไม่เอาค้าง โหล <laughs> โอเค นี่เหมาะสมเหมาะสม ลงโอ้โห สมกับที่มีแมปนี้ โอเค ขอทางคลิปนี้ก็จบแล้วเนี่ย แล้วอย่าลืมกดไลค์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่ต่อไปด้วยล่ะ